โอ้ นะครับ นี่ก็คืออยู่กับทางออกหมายเลขแปด ความจริงผมเองก็ก็อยากจะซื้อเกมจริงมาเกมจริงมาเล่นเหมือนกันนะ แต่ผมอะไม่มีตังค์อะเพราะฉะนั้นก็เวอร์ชัน Roblox ไปก่อนแล้วกันเนาะไม่เสียหาย โอเคกันก็ let's go
Five minutes later.
นั่น โอเค นี่คือก็อยู่กับในในเวอร์ชัน Roblox งั้นเดี๋ยวเราหาห้องเล่นกันเลยแล้วกันนะกันเลยนะครับท่านผู้ชม ห้อง player หนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้ player one player one อ๋ออ๋อ player two normal mode เหรออ๋อ normal mode ได้ นี่เลย คนความจำสั้น versus เกมหาของไม่ไม่ใช่เชิงเกมหาของดิมันมันว่าเกมหาสิ่งแปลกประหลาดอะ <laughs> แต่มันก็แบบผมผมก็แพ้ทาง ผมเป็นคนที่แพ้ทางเกมพวกนี้มากเลยอะ เพราะผมเป็นคนความจำสั้นอะ โอ้ยหนาวด้วย ทางด่วนหมายเลขเอ้ยทางออกไม่ใช่ทางด่วนทางออกหมายเลขแปดจ้า โอ้โหโปสเตอร์หนังผีโอเคงั้นเดี๋ยวเราเกมนี้ก็ง่ายๆครับคล้ายๆแบบเกมจริงเลยแบบเออคล้ายๆแบบเกมตัวเกมจริงเลยนะครับ ก็คือว่าให้เราหาสิ่งผิดปกสิ่งอะไรนะเขาเรียกว่านะสิ่งที่มันผิดปกติไปจากรูปนะครับ สมมุติถ้าแบบเรา ถ้าเราแบบ เจอแล้ว เจอแล้วเราก็ต้องรีบหนีนะครับ ไม่งั้นก็ตุ๋ยแล้วก็ได้ได้กลับมาเริ่มใหม่อ่ะเออที่ผมไปเห็นมานะ โอเคมีโปสเตอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโปสเตอร์โอเคประมาณนี้ ความจำผมได้ละ ผมเป็นอัจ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 ฉริยะด้านเกม เกมดี เฮ้ยนี่นี่เออท่านผู้ชมครับผมไปเจอแบบ แบบไหนนะแบบเขาเรียกว่าแบบสไตล์สไตล์การทำคลิปใหม่มาด้วยครับนะครับท่านผู้ชม คือผมจะเอามือปิดปากนะครับเดี๋ยวเขาเสียงเขาเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเขาเกมผีหมอแล้วครับเกมนี้ครับ <laughs> โคตร toxic อ่ะ ผมโคตร toxic อะตอนเนี้ย เฮ้ย อ่า time start best อยู่อะไรอะไรนี่ อ่านบ่ทันค่อยอ่านบ่มีทัน โอเคผมจะแบบไปแบบกล้าๆกลัวๆนิดหนึ่งนะครับ เสียงใครเดินอ่ะ อ๋อนี่คือทางโอเคนี่คือทางทางทางหนึ่งครับนี่คือ อันนี้คือทางหมายเลขหนึ่งครับ นี่คือทาง number one หมายเลขหนึ่ง โอเค งั้นก็ อ่า สวัสดีครับผม เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา คงไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมหรอกมั้งนะไม่ อย่ามีจำสกง jump scare เด็ดขาดนะผมโกรธจริงถ้ามี jump scare ผมเป็นคนที่แบบกรี๊ดง่ายอ่ะ และตอนนี้ก็ มืดแล้วด้วย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีป้ายตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมี มันมีอันนี้ด้านบนด้วยเหรอ ไม่มีนะ หรือมี ไม่รู้อะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อกัน ตุ๊ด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 หมายเลขสอง ใช่ไหมเอออ่าใช่แล้วทางก็ easy เลยโหมด normal ไปดึงโอ้กดชีวิตนะลองโอเคมีมีเป็นหนึ่งกด F โอ้โหสิบห้า Robux ไม่มีตังค์ซื้อ ฮัลโหล สวัสดีผู้ร่วมทาง อ่าโอเคไม่ไม่ไม่ jump scare ว่าจำ jump scare เขาอีก โอ้ยบรรยากาศน่าวังเวงจังเลย ถ้าในมีใครสนอยู่ซ่อนอยู่หรือเปล่าโอเคไม่มีไง อย่าเนาะอย่าเนาะเดี๋ยวเข้ามานะผมกลัวอยู่นะอย่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเนาะ ผมผมชอบจริงๆเลยมุกปิดไมค์เนี่ย สามอ่าใช่ใช่ใช่โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ ลุยยาวลุยยาว ห้า โอเคไม่มีอยู่ด้วย งั้นก็สีฮะ มันเคยมีป้ายสีแดงไหมอ่ะ จำไม่ได้อ่ะค่อยสิจำมาได้อ่ะช่างเถอะเนาะ ฟรี เออมีสีแดงมีสีแดงสีแดง สีแดงอยู่สีแดงอยู่สีแดงอยู่ ฮัลโหลฮัลโหลบอสซัมยูเวนโนสกาดิสกาดิกา บิสกา มิโลสกาบกาดิโกกากิกิตีน ห้าอ่าอีกสามด่านโอ้โห อะไรกันนี่ ว่าอันนี้มัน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 น่าจะเริ่มยากแล้วตอนนี้ ผมว่านะ ใช่ไหมเอ่ยจำสแกร์ ไม่จำไหม มีผีโผล่มาโอเคไม่มี ท่าไหน ฮะ go to เอ้า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมพลาดอะไรไปอ่ะ โอ้ยเครียดเครียดเครียดปวดสมองอ้าว ตกใจหมด อีใจหมดกี้ อุ้ยอืมเมื่อกี้ปุ่มปุ่ม spacebar ผมค้างนิดหน่อยอะตกใจหมดเมื่อกี้ได้นะจนถึงจะเกินเกินเกินนี้จะเอาเลยเกินนี้จะเอานะจริงนะได้นะได้นะได้นะจะเอาเหรอ ฮัลโหล ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ชัวร์ ไม่ใช่ชัวร์ใช่ไหมใช่ไหมท่านผู้ชมใช่ไหม สองนี่ผมว่าแล้ว แน่ แบร่ jump scare ไม่บอกเฮ้ย ฮะโอ้ยโอ้ยวิ่งกลับเลย อืมอันที่สองเนี่ยโอ้โหผมผมแบบตาดีเลยขนาดนี้เดียว แล้วตอนตอนต้นคลิปผมก็ยังบอกตัวเองเลยนะครับว่าตัวตัวตัวเองเป็นคนตาถั่ว ไม่มีไม่มีว้าย ไม่ jump scare โอเคไม่ jump scare ไม่ jump scare ตามองหรือเปล่าโอเคตาไม่มอง ตุ๊ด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 ชูวาชูวาลาลาลาจังฉันมีทินเดอร์ถึงอันตรายชูวาชูวาลาลาลา เด็กสาวคนนั้นอยู่ตรงนั้นถึงอันโอ้ยลืมหมดละ จ้าว่าจ้าชุบปับปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับสไปเดอร์แมนสไปดี้สไปดี้สไปเดอร์ ชุบปับปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ oh no เอ้า เอ้า ผมพลาดเหรอ แด่ jump scare ไม่จำแฮะ ผมผมว่าเขา jump scare ซะอีก ทำไมบรรยากาศมันยังมันน่าวังเวงยังฮะ ตรงนี้ไม่น่ามีนะใช่ไหม ไม่มีไม่มีไม่มี ห้า ใช่ไหมเอ่ยมา เดาถูกด้วยไม่ใช่เดาอ่ะตาดี เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมก็กินผักบุ้งเยอะนะครับเดี๋ยวจะได้ตาดีเหมือนผม จุ๊บจุ๊บ ไม่มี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  ไม้มี มาโม ดีโกซาลาดีกาเฮ้ย ดีโก ขอโทษครับผู้ชมเมื่อกี้ผมพูดผิดครับ ฮะแน่ผี jump scare ไม่จำ ฮะแน่คน jump scare ไม่จำแบร่ไม่จำ ฮ่าไม่จำ ฮะโอ้ย ฮะ ทำไมมีอันนี้สองอันอ่ะหรือผมไม่น่าสังเกต ก็เดินย้อนกลับไปกัน เบอร์ที่สี่ เอาสามเหรอโอเคผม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 คงคงนับไม่ผิด สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ไอแลนด์ ฮะ โอ้เอาดิทำ ถามเอาโอเคงั้นอันนี้ก็ปกติสินะ โอเคมันมีอยู่ข้างบนคืออันปกติ โอเคสองอันอยู่ข้างบนคืออันปกติถ้าไม่เกินเราคือไม่เอาละ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ไอแลนด์ไม่อยากมีแฟนอยากจะชนะด่านนี้ แปดบิต ชุบปั๊บชุบปั๊บชูว่าชูว่าลาลาลา โอเคห้าหรืออีกสาม โอเคโอเค speedrun วิ่ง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 ไปไปแพ้ตกใจไม่จำไม่ตกหรอกพูดไว้ก่อนฮ่าฮ่า อ่าอีกสองด่านโอเคเดี๋ยวด่านนี้ผมแบบจะแบบประชิดประคองละ ดูกันเลย อันนี้ไม่มีอะไร เออคนคนตาแดงคนตาแดงอู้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 แล้วก็เจ็บอันแน่ว่าแล้วคนตาแดงอ่ะ บอกแล้วให้กินอยากกินกาแฟเยอะพี่มันตาแดง ตาแดงร้อยตาแดงมันอันตราย อ๋อรอบนี้ดูว่าเดี๋ยวหมูดูเหมือนว่ามันน่าจะปกติสุดแล้วมั้งนะ ไม่รู้เหมือนว่าทำไมเสียงผมมันสั่นไม่เอาไม่กลับไม่กลับนะไม่กลับมาแปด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  เออนี่นี่ไป อ่า mission quest เกมแรก ปกติผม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 เล่นเกมเกมอะไรพวกนี้ไม่เคยผ่านนะ เฮ้ย mission quest normal mission quest เลยแบบแบบชนะแล้วชนะแล้ว mission quest mission quest mission quest แล้ว mission quest แล้วชนะแล้ว โอ้โหอะไรนี่โคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยไม่เอา jump scare นะ ไม่เอาจำนะไม่เอาจำนะ The use ground path king have be โอ้ยมา โอ้ยเมื่อกี้ภาษาอังกฤษผมยังตกเหมือนเดิม A pos a pos with from wishing here เออ have เลยเออ have อ่านว่า have there will never for อะไรอะผมพอรู้เปล่า โอ้โห นาที bad ending โอเค โอเค โอเค